ผ้าชิ้นที่จะทำช่องซิปนะคะ ให้รีดอัดผ้ากาว อย่างหนาหรืออย่างบางก็ได้ค่ะ และพับครึ่ง พับ มาร์กเส้นกึ่งกลางเอาไว้นะคะ ให้วัดลง วัดลงมาประมาณห้าเซน และก็วัดเส้นที่ห่างเป็นช่องซิปนี้ประมาณหนึ่งเซนค่ะ ตีเส้นเอาไว้ จากนั้นซิปของเรานะคะ พับ แล้วก็วาดเส้นกึ่งกลางไว้ และนำมาวางทาบ ให้เราวัดขอบตรงนี้ให้ห่างจากขอบซิปที่เป็นโลหะนี้ออกไปข้างละจุดห้า ข้างละจุดห้าเหมือนกันนะคะ และเราก็ตีเส้น และตีเส้นลงมาอย่างนี้ และให้เรานำมาวางทาบกับชิ้นที่ด้านที่เราจะใส่ตัวกระเป๋านะคะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นหน้า ให้เราวัดลงมา ประมาณสิบเซนหรือแล้วแต่ชอบนะคะ วางให้เส้นกึ่งกลางตรงกัน กัดเข็มหมุดไว้เพื่อจะนำไปเย็บ เย็บเป็นกรอบรอบนี้แล้วนะคะ ให้เรามาตัดค่ะ จับวางราบไปอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ เราจะตัดตรงกลางแล้วเราก็กลิ้งเอาโรตารี่คัตเตอร์กลิ้งไปนะคะ แต่ว่าพอมาใกล้ๆ ตรงนี้เรากลิ้งไม่สุดนะคะ ให้เราตัดมุม สี่สิบห้า องศาทุกด้าน เสร็จแล้วให้เราพับ ตลบกลับไปค่ะ ตลบกลับไปแบบนี้ จะได้ช่องแบบนี้นะคะ เราจะรีดเป็นกรอบแบบนี้ และเอาซิปวางตรงกลาง ซิปวางตรงกลางอย่างนี้เพื่อให้เห็นซิปแบบนี้เลยก็ได้นะคะ วิธีนี้จะสอนให้พับ ให้เห็นช่อง เหมือนเป็นกุ้นค่ะ พับกุ้นลักษณะนี้นะคะ และกัดเข็มหมุดไว้ และเราเย็บย้ำตะเข็บมุมนี้ค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ เย็บย้ำทั้งสองข้าง แล้วก็นำซิปสอดไว้ข้างใต้ ใช้ที่ติดซิปเย็บให้รอบนะคะ พอเย็บซิปรอบติดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากใส่ซิปแล้ว เราจะมาพลิกมาจับมาด้านหลัง และก็ตลบ ตลบผ้าชิ้นนี้ขึ้น เย็บปิดช่องซิปนี้แล้วนะคะ